จังหวะนี้มาดีแล้วครับ ดูครับ Alaba นี่เติมขึ้นมาแล้วครับทางด้านขวา โอเค กระชากไปครับ กระชากไป cross บอลลูกนี้แล้วเต็มเต็มครับ โอ้โห สไลด์ยิงได้อย่างสวยเลยครับ โอเว่นนะครับ ชาร์จเข้าไป ก็ต้องบอกว่า cross บอลดีจริงๆนะ นี่แหละคือจุดเด่นของ Alaba เลยนะครับ และค่าพลังตอนนี้ก็สูงมากๆด้วยนะครับ ในตำแหน่ง อาร์ บี
Skeletons and shivers down your spine. Shrieking skulls will shock your soul, seal your doom tonight.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ เข้าสู่ Channel Pun หนึ่งหนึ่งแปด Gamer กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับจะมารีวิว Alaba นะครับ ซึ่ง Alaba เนี่ยก็เป็นตัวที่ค่าพลังสูงมากๆนะครับ ถ้านำไปยืน ซี บี เนี่ยจะ เก้าสิบสาม นะครับ แต่ถ้าเกิดจับไปยืน อาร์ บี เนี่ยจะค่าพลังที่ เก้าสิบสี่ นะครับ ก็เรียกได้ว่าเยอะเลยทีเดียวนะครับ ไปดูค่าพลังข้างในกันดีกว่านะครับ ค่าพลังข้างในเนี่ยจะเห็นได้ว่าการจ่ายบอลสูงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นส่งสั้นส่งไกลเนี่ยสูงหมดเลยนะครับ รวมไปถึงการเลี้ยงบอลก็อยู่ในเกณฑ์ดีนะครับ ถัดลงมาเนี่ยค่าพลังปั่นโค้ง Kicking Power Physical Attack เนี่ยโอ้โห เรียกได้ว่าจัดเต็มนะครับ ตรงนี้เนี่ยใช้ยิงได้ด้วยนะครับ เพราะว่าอะไรครับ Alaba เนี่ยคุณเนี่ยอาจจะนำไปยิงฟรีคิกก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ค่าพลังป้องกันก็สูงอีกด้วยนะครับ คือค่าพลังป้องกันเนี่ยเก้าสิบห้า เลยนะครับ ball winning ก็โอเคนะครับ เข้าปะทะก็ดี จัดว่าเด็ดเลยตัวนี้ สกิลมี Knuckle Shot Dipping Shot นะครับ มี Long Range Drive ด้วยนะครับ ก็เป็นกองหลังที่เรียกได้ว่ายิงได้เนาะ มันสามารถแบ็คเนี่ย มันสามารถขึ้นมายิงได้นะครับ แล้วก็ฟรีคิกได้อีกด้วยนะฮะ ยังไงเนี่ย เดี๋ยวเราลองไปดูกันในเกมดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับ โอเค let's go Alaba เนี่ยจะเด่นมากๆเลยนะครับ ในเรื่องของการ cross บอลนะครับ การเติมเกมรุกนะครับ คอยเปิดบอลยัดเข้าตรงกลางนะครับ เรียกได้ว่าเปิดบอลได้แม่นนะครับ แล้วก็ชอบตรงมันวิ่งได้เร็วจริงๆนะ กดชิ่งแล้วก็ speed ไปเลยนะครับ ขึ้นลงเนี่ยไม่มีเหนื่อยเลยนะครับ stamina ถึง เก้าสิบสี่ เลยทีเดียว ข้อดีอื่นๆของ Alaba เนี่ยก็คงหนีไม่พ้นในเรื่องของความเร็วนะครับ ความแข็งแกร่งของตัวผู้เล่นนะครับ ที่สามารถเติมเกมรุกได้แบบนี้นะครับ คอยกดชิ่งแล้ววิ่งขึ้นได้เลยนะครับ โดยแบบไม่ช้าแล้วก็ไปกับบอลได้ เลี้ยงบอลได้ดีนะครับ ไม่เหมือนกับวิงแบ็กบางตัวนะครับ ที่อาจจะช้าหน่อยแล้วก็เลี้ยงบอลได้ไม่ดีนะครับ ทั้งที่มีขนาดตัวที่เล็กกว่า Alaba นะครับ Alaba เนี่ยก็เลยจะได้เปรียบหลายอย่างเนาะ ไม่ว่าจะเป็นความแข็งแกร่งนะครับ ที่ตัวเนี่ยมีขนาดตัวที่ใหญ่แล้วนะครับ ยังมีความเร็วอีกนะครับ แถมยังยิงได้อีกนะครับ เรียกว่าเป็นวิงแบ็กที่ครบเครื่องเลยนะครับ บางคนเนี่ยอาจจะจับยืนเซนเตอร์นะครับ เพราะว่าเซนเตอร์เนี่ยก็พลังเยอะนะครับ เก้าสิบสาม แต่พอเป็น อาร์ บี เนี่ยก็ เก้าสิบสี่ เลยนะครับ ผมอ่ะชอบให้มันยืน อาร์ บี มากกว่านะครับ เพราะว่าเพราะว่า ซี บี เนี่ยมีตัวหลายตัวนะครับที่ค่อนข้างจะเก่งกว่า Alaba นะครับ อันนี้ผมก็ต้องยอมรับเลยนะครับ ว่าตัวที่เก่งกว่า Alaba ในตำแหน่ง ซี บี เนี่ยเยอะมากนะครับ แต่ อาร์ บี เนี่ยก็มีนะครับ แต่อาจจะน้อยกว่านะครับ หรือบางคนเนี่ยมีตัวที่เก่งกว่านี้นะครับ ค่าพลังที่เยอะกว่านี้ แต่ว่าชอบสไตล์การเล่นของ Alaba มากกว่า ก็สามารถหยิบนำมาใช้ได้นะครับ เพราะว่าตั้งแต่ตัว Base Player เนี่ย Alaba ก็จะเก่งในเรื่องของการเลี้ยงบอลนะครับ การเบียด การ Cross บอลเนี่ยผมผมชอบมากเลยนะครับ เปิดทีไรเนี่ยเข้าหัวตลอดเลยนะครับ เติมขึ้นมาเปิดเข้าไปเนี่ยมีลุ้นตลอดครับสำหรับ Alaba นอกจากนี้ Alaba ก็เป็นตัวที่ควบคุมบอลได้ดีพอสมควรนะครับ สามารถดึงจังหวะเล่นริมเส้นได้นะครับ สามารถแบบดึงเวลารอเพื่อนเติมแล้วค่อย cross เข้าไปเนี่ยก็ทำได้ เนื่องจากว่าตัวแกเองเนี่ยเออมันควบคุมบอลได้เนาะ แถมมันยังบังบอลได้อีก มันก็เลยสบายเลยครับทีนี้ แต่ข้อเสียเนี่ยก็ต้องยอมรับว่า speed ของ Alaba เนี่ยอาจจะน้อยกว่าวิงแบ็กหลายๆตัวเลยนะครับ ทำให้หลายคนอาจจะไม่ได้ชอบวิงแบ็กที่ช้าสักเท่าไหร่นะ เพราะว่าอาจจะลงไม่ทัน แต่ตรงนี้เนี่ยมันทดแทนไปด้วยของ stamina นะครับ ในความคิดของผมเนี่ย ถ้าตัวที่วิ่งเร็วและ stamina น้อยเนี่ยมันก็จะหมดไวครับ ท้ายเกมมันก็วิ่งช้าอยู่ดีแหละ เพราะมันเหนื่อยใช่ไหม แต่ Alaba เนี่ยกลับกันนะครับ มันความเร็วกลางๆนะครับ แต่วิ่งลงขึ้นลงได้ทั้งเกมเนาะ มันก็จะเป็นประมาณนี้ครับสำหรับ Alaba รวมๆแล้วเนี่ยก็หมดแล้วนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเนี่ยก็สามารถมาคอมเมนต์มาแชร์กันได้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ ส่วนใครนะครับที่เพิ่งหลงเข้ามาชมเป็นครั้งแรกเนี่ยผมฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย
Moscow rain washes away the deeds of people.